คุณผู้ชมครับเวลามีคำเตือนหรือว่าคำแนะนำอะไรที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยต้องมีการตรวจสอบให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราได้รับข้อมูลที่ได้มานี่เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะได้ผลร้ายมากกว่าได้ผลดีอย่างกรณีมีการแจ้งเตือนว่ามีการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆเนี่ยทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสะเก็ดเงินอันนี้จะชัวร์หรือมั่วนิ่มไปตรวจสอบกันครับ
การใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยเสี่ยงเป็นโรคสะเก็ดเงิน ชัวร์หรือมั่วนิ่มตรวจสอบไปที่กรมการแพทย์ได้คำตอบว่า แชร์นี้มั่วนิ่มค่ะ เพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน หรือมีปัจจัยเสี่ยงทางกรรมพันธุ์ที่จะเป็นโรคสะเก็ดเงิน อาจพบว่าผื่นสะเก็ดเงินเห่อขึ้นในบริเวณที่ถูกผิวหนังกระตุ้นจากการระคายเคืองอักเสบได้ แต่ยังไม่พบว่าเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ล้างมือเป็นสาเหตุของโรคสะเก็ดเงินโดยตรง ที่โพสต์ที่แชร์มั่วนิ่มนะคะ